เพิ่งคุยกับน้องเมื่อกี้ค่ะหมายเลขสิบค่ะ
อ้าวน้องแพรว
การคุยกันเมื่อสักครู่ไม่ได้มีผลต่อคะแนนนะคะ เพราะว่าคุยกันหลังจากรวบรวมคะแนน
สุดยอด
และท่านต่อมาได้แก่ หมายเลข หมายเลขห้าค่ะ อ๋อคนนั้นยังไม่ได้คุย อ้าว
มาแท้กู
ตรงนั้นมีคนได้รางวัลแล้วเหรอคะ หมดท่านต่อมาหมายเลข หมายเลขสิบสามค่ะ และเหลือสองท่านเท่านั้นนะคะ ท่านที่สี่ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบห้าค่ะ เพราะฉะนั้นเหลือท่านเดียวเท่านั้นห้าคนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสองค่ะ
ฝรั่งไปแล้วว่ะ
ออกมาตามนี้นะคะ ห้าสิบห้าสิบสามสิบห้าแล้วก็สิบสอง